สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายชลกันต์ รจิตานนท์ รหัสนักศึกษา 5510110055
ครับผมนายพงษ์ทัศน์ ทัศโลรหัสนักศึกษา 5510110569 ครับ ครับสำหรับวันนี้กลุ่มของกระผมกลุ่ม EE02 จะมานำเสนอโครงงานเรื่องโปรแกรม LabVIEW สำหรับการจำลองระบบป้องกันสายป้อนในระบบจำหน่ายนะครับ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงานผู้ช่วยศาสตราจารย์สุนทรปิยรัตนวงศ์ครับ ครับสำหรับการวิธีการดำเนินงานโครงงานของกลุ่มของผมนะครับ จะแบ่งการดำเนินงานเป็น 2 ส่วนด้วยกัน ซึ่งก็คือ 1. ออกแบบโปรแกรมจำลองระบบป้องกันสายป้อนในระบบจำหน่ายแบบเรเดียนซึ่งมีแหล่งจ่ายเดียว 2. ออกแบบโปรแกรมจำลองระบบป้องกันสายป้อนในระบบจำหน่ายแบบเรเดียนซึ่งมี 2 แหล่งจ่ายนะครับ ซึ่งการดำเนินงานก็คือว่าในระบบแหล่งจ่ายเดียวเนี่ยเราจะใช้รีเลย์ ตัวแรกก็คือรีเลย์ป้องกันกระแสเกินหมายเลข51นะครับ ซึ่งมีหลักการทำงานง่ายๆก็คือว่าถ้ากระแสลัดวงจรมีค่ามากกว่ากระแส pick up current หรือกระแสปรับตั้งของรีเลย์ก็คือรีเลย์จะทำงานนะครับ สำหรับรีเลย์ตัวที่ 2 จะใช้ในการดำเนินงานของระบบจำหน่ายแบบเรเดียนซึ่งมี 2 แหล่งจ่ายนะครับ ซึ่งมันจะต่างจากตัวแรกก็คือว่า มันจะสามารถรู้ทิศทางของกระแสลัดวงจรได้ครับทำให้สามารถป้องกันทิศทางของกระแสได้ ซึ่งในการทำงานของโปรแกรมผู้ใช้จะต้อง ทราบค่าบางส่วน มาก่อนหน้านี้ครับ อย่างเช่นค่าของแรงดันไฟฟ้าของระบบพิกัดกำลังไฟฟ้าลัดวงจร ข้อมูลอิมพีแดนซ์ของสายส่ง ข้อมูลของโหลดนะครับ ซึ่งค่าเหล่านี้จะสามารถนำไป คำนวณหาค่า Pick up current ของรีเลย์นะครับ แล้วก็ค่ากระแสลัดวงจรของ สายป้อนในจุดต่างๆได้ด้วยครับ
ครับต่อไปก็จะเป็นตัวอย่างการทำงานของโปรแกรมนะครับ ครับนี่คือตัวอย่างโปรแกรมจำลองระบบป้องกันสายป้อนของระบบจำหน่ายที่นักศึกษาได้ สร้างมานะครับ ในที่นี้นักศึกษาจะขอยกตัวอย่าง ในส่วนของการป้องกันสายป้อนของระบบจำหน่ายแบบเรเดียน2แหล่งจ่ายนะครับ โดยผู้ใช้นะครับสามารถ เลือกจำนวนของสายป้อนเพื่อทำการ simulate ได้ทั้งหมด 5 รูปแบบดังต่อไปนี้นะครับ ตามที่ลูกศรได้ชี้นะครับก็คือ1 feeder 2 feeder 3 feeder 4 feeder แล้วก็5 feeder ครับ ครับและในแต่ละรูปแบบนะครับยังสามารถเลือกชนิดของ fault ได้นะครับ โดยจะแบ่งออกเป็น 4 ชนิด 10 รูปแบบครับ ดังที่ลูกศรได้ชี้นะครับ ก็คือ จะแบ่งออกเป็น line to ground fault นะครับ แล้วก็ double line to ground fault three phase fault แล้วก็ double line fault นะครับ ครับนักศึกษาจะขอยกตัวอย่างการทำงานของโปรแกรมจำลองการป้องกันสายป้อนแบบเรเดียน2แหล่งจ่ายนะครับ โดยนักศึกษาจะเลือก จำนวน feeder ทั้งหมด3 feeder นะครับ และเลือกชนิดของ fault แบบ Double Line to Ground Fault นะครับ เป็นการลัดวงจรแบบ AB to Ground นะครับ จากนั้นทำการเลือกจุดลัดวงจรที่จุดที่ 7 นะครับ ครับนี่คือภาพรวมของโปรแกรมนะครับ โดยนักศึกษาได้จำลอง จุดลัดวงจรเป็นจุดที่ 7 นะครับ ที่บริเวณสีแดง ครับเมื่อเกิดการลัดวงจรณจุดที่ 7 นะครับ การป้องกันหลักทั้งทางซ้ายและทางขวา ของจุดลัดวงจรจะต้องทำงานนะครับ นั่นก็คือรีเลย์ตัวนี้ครับที่ลูกศรชี้ แล้วก็รีเลย์ตัวนี้นะครับที่ลูกศรชี้อีกตัวหนึ่ง ครับจากนั้นนักศึกษาจะทำการจำลองการลัดวงจร โดยเมื่อเกิดการลัดวงจรจะทำให้รีเลย์สั่งการให้ circuit breaker trip ตามเวลาที่ระบบได้คำนวณไว้แล้ว และ นักศึกษาได้ออกแบบให้มีเสียงเตือนเมื่อ circuit breaker ได้เกิดการทริปขึ้นด้วยครับ ครับจะเห็นได้ว่า circuit breaker ทั้งสองตัวได้ทำการทริป ตรงตามหลักการของการป้องกันหลักนะครับ โดยรีเลย์ทางซ้าย จะทริปในเวลา 0.9412 วินาทีนะครับ และรีเลย์ทางขวาจะทริปในเวลา 1.64189 วินาทีนะครับ ครับ ต่อไปจะเป็นรูปแบบการป้องกันสำรองนะครับ หรือ Backup Protection โดยจะให้จุดลัดวงจรเป็นจุดที่ 7 ดังเดิมนะครับ โดยจะขอพิจารณาการป้องกันหลัก ทางซ้ายของจุดลัดวงจรนะครับ จะเห็นได้ว่าการป้องกันหลัก ทางซ้ายของจุดลัดวงจร จะมีการป้องกันสำรอง ก็คือรีเลย์ตัวที่ลูกศรชี้อยู่ก็คือตัวนี้นะครับ ครับเมื่อเกิดการลัดวงจรแล้ว หากการป้องกันหลักก็คือรีเลย์ตัวนี้ ที่ลูกศรชี้อยู่ไม่ทำงานนะครับ หรือทำงานผิดพลาด การป้องกันสำรองก็คือรีเลย์ตัวนี้ จะทำงาน แทนรีเลย์ตัวนี้นะครับ ก็คือรีเลย์ตัวที่ 2 ที่ลูกศรชี้อยู่จะทำการทริปแทนรีเลย์ตัวแรกนั่นหมายความว่าเมื่อเกิดการลัดวงจรณจุดที่ 7 รีเลย์ตัวนี้ และรีเลย์ตัวนี้ จะต้องทำงานนะครับ ถ้าการป้องกันหลัก ทางซ้ายของจุดลัดวงจรก็คือรีเลย์ตัวนี้ไม่ทำงาน นักศึกษาจะขอ จำลอง โดยการ off Circuit Breaker ตัวนี้ทิ้งนะครับ ครับ จากนั้นจะทำการ Simulate เพื่อดู การทำงานของ Circuit Breaker นะครับ ครับจะเห็นได้ว่าการป้องกันหลักทางขวามือ ของจุดลัดวงจรจุดที่ 7 ก็คือ circuit breaker ตัวนี้นะครับ ยังทำงานปกติ และเมื่อ off circuit breaker ตัวทางซ้ายมือของจุดลัดวงจรแล้ว circuit breaker จะไม่ทำงานเมื่อเกิดการลัดวงจรนะครับ แต่ backup protection ก็คือ circuit breaker ตัวนี้จะทำงานแทนนะครับ นอกจากการแสดงผลในรูปแบบของการ trip circuit breaker นะครับ ตัวโปรแกรมยังสามารถคำนวณค่าของกระแสลัดวงจรในแต่ละเฟสและแสดงมุมเฟส ดังนี้นะครับ ครับตัวโปรแกรมนี้นะครับ ก็จะเป็นโปรแกรม LabVIEW นะครับ ซึ่งจะเขียนโดยใช้ block diagram นะครับ และนี่คือตัวอย่าง block diagram ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของการเขียน block diagram ทั้งหมดนะครับ ที่นักศึกษาได้เขียนขึ้นมา ตัวโปรแกรมนะครับจะช่วยอำนวยความสะดวกให้แก่ผู้ใช้ในด้านของการคำนวณต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างเช่น การคำนวณค่า TMS การคำนวณค่า Pick up Current การคำนวณ Turn Ratio ของหม้อแปลงนะครับ และ การคำนวณเวลาที่ Circuit Breaker จะทริปเป็นต้นนะครับ สำหรับวันนี้กลุ่มของกระผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ